นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ เชิญนั่งลูก ครับนักเรียนวันนี้นะครับ ครูจะมาแนะแนวนะครับ การศึกษาต่อเนาะซึ่งช่วงนี้นะครับม.6 เราเนี่ยจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนาะมีนักเรียนบางคนที่สอบติดแล้ว ใครสอบติดแล้วบ้าง มี3 4 5 คนโอ้เก่งมาก สอบติดคณะอะไรครับ ครุศาสตร์นะครับครุศาสตร์คหกรรม คอมพิวเตอร์สังคมนะครับ เยอะแยะมากมาย ช่วงนี้นะครับมหาวิทยาลัยใกล้เราเนี่ยเปิดรับสมัครคุณครูพละศึกษา เข้าครูพละบ้าง นะครับ มีไหม
มีค่ะ หนูค่ะ
ครับ ดีมากลูกนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าคณะครุศาสตร์ สาขาพละศึกษานะครับ ให้พวกเราทำผลงานการกีฬาไว้เยอะๆเลยนะครับทำผลงานการกีฬาช่วงนี้มีการแข่งกีฬาด้วย ให้ทำผลงานไว้เยอะๆแล้วเอาผลงานนี้ไปยื่นเข้ามหาวิทยาลัยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเคนะครับ
เธอไม่สนใจหรอ เธอเก่งกีฬามากเลยนะ
สนใจสนใจแต่ว่าฉันกำลังรวบรวมรางวัลอยู่ไง
อ๋อโอเคสู้ๆนะ
ขอบคุณนะ
ฉันก็อยากได้โควต้ากีฬาเหมือนกันนะแต่ผลงานฉันน้อยฉันทำยังไงดีอะ
เธอต้องมั่นใจในตัวเองนะ เพราะว่าเธอเก่งอยู่แล้ว
แต่ฉันว่าฉันก็พอมีวิธีเหมือนกันนะ
ป่วยครับ ไม่มีครับมต้น3มปลาย3
เลิศ
อันนี้คือพูดกระเทยสอนผู้หญิงเดินนะคะ
ปีนี้ต้องชนะเขาให้ได้ เพราะว่าเราจะเอาไปยื่นโควต้าเรียนครูพละสู้
ไม่รู้ว่าปีนี้เราจะชนะหรือเปล่า นักกีฬาฝั่งนั้นก็มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลย
เราต้องชนะให้ได้นะ เพราะว่าฉันจะเอา รางวัลเอาไปยื่น portfolio เอาไปยื่นครูพละ
ฉันมีวิธีนะ เธอคิดว่าเธอกล้าทำอ่ะ ฉันก็ทำให้เธอได้
วิธีไหนเหรอ
ฉันมีนะ ตามมา
งั้นเธอไปเลย ฉันไม่ไปดีกว่า ฉันว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำอ่ะมันผิดอ่ะ
ถ้าเธอไม่เอาก็เรื่องของเธอ ฉันทำเองก็ได้
โอเค
มีอะไรเหรอ คือว่าปีนี้เราต้องการชนะอ่ะ เราต้องการผลงานคือยื่นเข้ามหาลัยอ่ะ เธอทำให้เราได้ปะ
มันจะดีเหรอ ถ้ามีคนรู้ล่ะ
ดีอยู่แล้วแหละ ไม่มีใครรู้ก็ไม่มีใครผิดหรอก สรุปจะช่วยพวกเราไหม
ไม่เอาดีกว่า มันไม่ถูกต้อง เธอก็เป็นนักกีฬา เราก็เป็นนักกีฬา มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกนิสัยของนักกีฬา ฉันไม่เอาด้วยหรอก เธอก็มีความสามารถ เธอก็ลองใช้ความสามารถของตัวเองดูสิ เธอต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เธอก็เป็นคนเก่ง เธอลองใช้ความสามารถของตัวเองดู ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ ฉันไปละ
โอเค ก็ได้ไว้แค่นี้ง่ายๆเอง
ขอเสียงให้กับสีฟ้าผู้ชนะด้วยค่ะ ไม่เป็นไรนะเรามีน้ำใจนักกีฬานะคะวันนี้เป็นการแข่ง
จริงว่ากว่าจะชนะได้ถึงขนาดเนี้ย
จริง เหนื่อยมาก
ใช่
สรุปได้ไปตกลงอะไรกับฝั่งนั้นไหม
ไม่เลยนี่ไม่ได้เคยตกลงอะไรกับใคร
โอ้ดีแล้ว จะได้แบบชนะแบบโปร่งใสไม่ต้องไปทุจริตใคร เราชนะด้วยความสามารถของพวกเราเอง